โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันไซเอ็ดโมดี้อินเดียอินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศ วันที่ สาม ธันวาคม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่ หนึ่ง ประเภทคู่ผสม ยูกิคาเนโกะ กับมิซากิมัตสึโตโมะ คู่มือ ยี่สิบสี่ ของโลกจากญี่ปุ่น พบกับ เดยันเฟอร์ซินันยา กับกอเรียเอมมานูเอลวิจาจา คู่มือ สิบแปด ของโลกจากอินโดนีเซีย เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีคู่ที่ สอง ประเภทชายเดี่ยว ชิยูเจินมือ สี่สิบแปด ของโลกจากไต้หวัน พบกับ เคนตะนิชิโมโตะ มือ สิบสอง ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีคู่ที่ สาม ประเภทหญิงเดี่ยว โนโซมิโอกุฮาระ มือ สามสิบแปด ของโลกจากญี่ปุ่น พบกับลีเน่ฮอนมาร์เคสเฟตมือ ยี่สิบเอ็ด ของโลกจากเดนมาร์ก เวลา สิบแปดนาฬิกาคู่ที่ สี่ ประเภทชายคู่ อากิระโกกะ กับไทชิไซโตะ คู่มือ สิบหก ของโลกจากญี่ปุ่น พบกับชุงฮอนเจียน กับไฮคานมูฮัมหมัด คู่มือ เก้าสิบสาม ของโลกจากมาเลเซีย เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีคู่ที่ ห้า ประเภทหญิงคู่ ทานิชาคาสโต กับอัจวินีพรณภา คู่มือ สามสิบสอง ของโลกจากอินเดีย พบกับลินอิวานากะ กับคิเอะนากานิชิ คู่มือ สิบห้า ของโลกจากญี่ปุ่น ช่องถ่ายทอดสด ทูสปอร์ต เจ็ด สโปร์ทีวี